สวัสดีครับผมช่างต้อมเพชรบุรีนะครับผมสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ เดี๋ยวเปิดตาดูก่อนครับเดี๋ยว FC ว่าปลอมตัวมาเชื่อมให้ดูนะครับนี่ครับตัวจริงเสียงจริงครับผมสวัสดี FC ด้วยนะครับผม ก็ วันนี้นะครับ เราจะมานะครับเชื่อมข้อแข้งให้ลูกค้ากันนะครับผม รีวิวให้ดูด้วยนะครับอันนี้ลูกค้าจ่ายตังค์แล้วนะครับผมแล้วก็ในส่วนนี้นะครับ เร่งงานมาด้วยนะครับผมแต่ว่าปกติแล้วครับก็ ทำให้วันเดียวเสร็จเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ๆนะครับนี่ครับ ตัวนี้นะครับผม เป็นนะครับแข้งปลาวาฬนะครับปลาวาฬกับ 110i นะครับมีความที่เหมือนกันนะครับตรงที่ว่านี่ครับ กระบอกดันโซ่นะครับต้องถอดเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลาเนื่องจาก1โซ่ลิ้นหย่อน2ลูกยางแตก3กระบอกรั่วนะครับผม พอมีการถอดเปลี่ยนนะครับน็อตอยู่ด้านใต้นะครับบางคนก็ขันผิดที่ผิดทางนะครับก็คือ ดูเข็มนาฬิกาผิดนะครับผมก็เอานาฬิกาตั้งข้างบนแล้วขันทวนเข็มข้างล่างนะครับซึ่งจริงๆแล้วน็อตที่อยู่ข้างล่างนะครับจะขันกลับกันกับน็อตที่อยู่ข้างบนนะครับผมก็ทำให้เกิดการลูดนะครับการลูดนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับ ตรงนี้แตกหายไปเลยเดี๋ยวทำให้พร้อมกันนะครับแข้งหลายตัวเลยเชื่อมตรงนี้นะครับก็นะครับลูกค้าถามว่านะครับถ้าเกิดเชื่อมไปแล้วนะครับพี่ครับผมจะใส่กระบอกดันโซ่ได้ลื่นๆเหมือนเดิมไหมนะครับมันจะฝืดไหมนะครับผมแล้ว มันจะขันน็อตได้แน่นตำแหน่งเดิมหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับวิธีตั้งศูนย์เชื่อมของเรานะครับจะเชื่อมบนเครื่อง ปาดเลยนะครับผมเราจะไม่เชื่อมด้านล่างนะปกติจะเห็นเชื่อมด้านล่างนะครับผมแล้วเอาขึ้นมาปาดแต่ตรงนี้นะครับเป็นศูนย์พิเศษนะครับก็คือว่ามีขนาดที่โมเลกุลเล็กมากนะครับก็คือกระบอกดันโซ่นะครับกับ ร่องเสื้อสูบขออภัยร่องของเสื้อกระบอกนะครับก็คือ ทางศูนย์ได้มีการทำหล่อมานะครับอย่างดีนะครับแทบจะไม่มีช่องอากาศเลยนะครับแทบจะไม่มีช่องอากาศเลยก็คือกระบอกตัวนี้นะครับระบบจะใช้ระบบน้ำมันดันนะครับแรงดันใต้กระบอกนะครับน้ำมันจะไหลเข้ารูตรงนี้นะครับ รูต่างๆนะครับของกระบอกดันโซ่นี่นะครับแล้วก็จะไหลลงไปนะครับเป็นลูกปืนปิดนะครับผมพอน้ำมันไหลเข้าไปเต็มนะครับมันจะดันลูกปืนเม็ดลูกปืนให้ปิดรูนะครับน้ำมันจะเข้าได้อย่างเดียวแต่ออกไม่ได้นะครับ ในกรณีที่กระบอกดันโซ่เสียคือนะครับเอาปากเป่าดูด้านใต้ครับถ้าลมเข้านะครับแสดงว่าเม็ดลูกปืนไม่อุดนะครับเกิดการเสียหายของกระบอกดันโซ่นะครับทีนี้มาถึงนะครับที่แข้งเครื่องยนต์ด้านซ้ายบ้างนะครับ ที่รูนะครับผมจะพอดีกับตัวนี้มากนะครับจะขยับให้ตัวได้แค่ นิดเดียวนะครับผมจะไม่เยอะนะครับถ้าเกิดขยับให้ตัวได้เยอะจะเกิดอะไรขึ้นครับน้ำมันเครื่องที่เข้ามานะครับผมจะเกิดการนะครับเขาเรียกว่าถ่ายเทออกด้านข้างกระบอกได้ก็เหมือนกับเสื้อสึกนะครับแล้วก็แหวนลูกสูบวิ่งแรงอัดรั่วออกแหวนลงแข้งลงก้นอ่างได้นะครับทำให้กำลังอัดไม่ดีนะครับแต่อันนี้อาจจะทำให้ใช้งานไม่ได้ดันโซ่เราลิ้นไม่ได้เลยนะครับผมระบบนี้นะครับเราจึงจำเป็นต้องเชื่อมบนเครื่องปาดเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกระบอกกันครับ กระบอกตัวนี้นะครับผม ก็ได้เกิดการ นะครับ วัดนะครับผมนี่นะครับก่อนจะทำนะครับเราก็ต้องวัดนี่ครับสังเกตนะครับว่าเขาจะให้ตัวได้น้อยมากนะครับ นี่ครับให้ตัวได้นิดเดียวนะครับผมน้อยมากนะครับเพราะว่า ในช่วงของช่องนี้นะครับ กับช่องนี้นะครับไม่มีลูกยางไม่มีโอลิงนะครับผมแต่กระบอกเนี่ยจะเข้าไปนะครับแบบว่าในเสื้อของ รูมันเนี่ยแบบพอดีเลยน้ำมันจะไหลเข้าช่องนี้อย่างที่ผมบอกนะครับแล้วก็เม็ดลูกปืนตัวนี้จะดันขึ้นไปอุดนะครับถ้าเกิดว่าเสื้อตัวนี้ หลวม นะครับน้ำมันก็จะรั่วออกข้างได้ลูกปืนตัวนี้ก็จะไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะครับกับกระบอกดันโซ่นะครับ นี่นะครับรุ่นนี้นะครับนี่ครับ ก็นะครับวิธีการเชื่อมของเรานะครับหนึ่งเลยตั้งศูนย์ก่อนนะครับนี่ครับเอากระบอกดันโซ่ใส่เข้าไปนะครับผมให้ได้ก่อนแล้วก็จับกับหัวปาดเลยนะครับ ต่อไปเราก็ล็อกแท่นให้หมดเลยนะครับผมพอเราล็อกแท่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็นะครับ เลื่อนนะครับเลื่อนกระบอกดันโซ่นะครับลงมาเลยนะครับ นี่ครับ ลงมานะครับ ถ้ามันหนืดอยู่แสดงว่ายังไม่ใช่นะครับ นะครับก็เลื่อนหาศูนย์ก่อนนะครับ หาศูนย์ก่อนว่า ประมาณไหนนะครับเอาให้ลื่นที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับเท่าที่จะลื่นได้เลย นะครับเอาให้ลื่นที่สุดเลยนะครับก็ ตรงนี้นะครับก็ ล็อกกระบอกก่อนก็ได้นะครับแล้วก็หมุนหัวกระบอกลงมานะครับดูให้ดีนะครับ อันนี้ก็ยังตึงๆอยู่นะครับก็เลื่อนหาศูนย์ก่อน นี่ครับก็ได้ศูนย์แล้วนะครับได้ศูนย์แล้วเราล็อกหัวมิลลิ่งไว้ก่อน ล็อกหัวเครื่องปาดไว้ก่อนนะครับแล้วก็ มาล็อกแข้งครับผมแข้งที่เราจับกระแบบนะครับตรงแล้วได้แล้วนะครับ ล็อกแข้งนะครับพอล็อกแข้งเสร็จนะครับ ทีนี้นะครับก็ ลองปล่อยหัวล็อกดูนะครับถ้าปล่อยแล้วมันเด้งขึ้นนะครับแสดงว่าไม่มีการติดขัดหรือฝืดนะครับอันนี้ก็จะทำการเชื่อมต่อไปได้นะครับ ปุ๊บนี่ครับดูใหม่ ใส่เข้าไปนะครับล็อกไว้ก่อนครับ ล็อกไว้เสร็จแล้วนะครับปล่อยหัวครับนี่ครับเด้งขึ้นมาเองนะครับไม่มีการฝืดหรือว่าการติดค้างของกระบอกดันโซ่กับแข้งเครื่องยนต์เลยนะครับต่อไปเราก็จะทำการเชื่อมต่อได้เลย นะครับผมมาดูวิธีการเชื่อมกันครับ ก่อนเชื่อมก็นะครับ เอาเจ้าตัวนี้ออกก่อนนะครับผม เจ้ากระบอกดันโซ่นะครับเราไม่ได้ใช้แล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะใช้ตอนอีกทีตอนลองนะครับเราก็ทำเกลียวนะครับต้องพอดีมากนะครับผม ถ้าเกลียวใดเกลียวหนึ่งนะครับไปขวางทางของเขานะครับตรงนี้นะครับ จะไม่สามารถใส่กระบอกดันโซ่เข้าไปได้เลยจะฝืดจะหนืดมากนะครับกระบอกดันโซ่ก็จะทำงานได้ไม่เต็มร้อยเวลาซ่อมนะครับผมมาเรามาดูกันครับผม นี่ครับ วิธีการเชื่อมนะครับก็ ลนนะครับของเก่าทิ้งก่อนนะครับ ลนให้อุ่นก่อนครับ ด้านในเกลียวเขารูดหมดแล้วไม่มีเกลียวแล้วนะครับ เราก็จะลนนะครับ เอาอลูมิเนียมขี้ดินต่างๆที่ติดมาแข็งทิ้งให้หมดก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยเติมของใหม่เข้าไปครับ เริ่มละลายแล้วครับ เริ่มละลายอย่างเห็นได้ชัดเจนครับ เขี่ยเกลียวทิ้งให้หมดเลยนะครับ เกลียวที่ยังดีและยังเสียนะครับเราจะไม่เอาแล้วครับ จะทำการเริ่มเชื่อมพอกใหม่ให้หมดเลยนะครับทำเกลียวใหม่นะครับ เนื้อเก่าเราไม่เอาครับเอาทิ้งเลยครับรูดหมดแล้วครับ อย่าไปเสียดายครับบางทีนะครับเราไปเสียดายมันนะครับ เนื้ออลูมิเนียมนะครับมันก็นิ่มนะครับบางทีลนไปก็ โดนความร้อนก็บิดเบี้ยวได้นะครับผมเขี่ยทิ้งให้หมดเลยครับ คือคล้ายๆกับเราจะมิลลิ่งเฉาะเอาเนื้อเก่าทิ้งครับแต่ว่าเราจะไม่เอาเศษทิ้งไปนะครับเสียดายครับ เราใช้ไฟลนแทนนะครับลนให้มันแบบว่ายุบนะครับ ให้มันเสียรูปไปเลยนะครับเสียทรงไปเลย แต่ว่าอลูมิเนียมก็ยังคงอยู่ที่เดิมนะครับไม่ไปไหนนะครับ เพียงแค่มารวมตัวเป็นก้อนๆเฉยๆนะครับ นี่ครับ ก็เขี่ยให้รอบเลยครับ ต่อไปนะครับผม ก็ เข้าสู่กระบวนการ การเติมลวดแล้วนะครับผมทีนี้นะครับ เราเขี่ยเกลียวพังหมดแล้วยุบหมดแล้วนะครับ เราก็ซ่อมเสริมเข้าไปใหม่นะครับ เติมลวดเข้าไปใหม่นะครับ ความลึกที่เราเติมก็ ขนาดน็อตนะครับต้องดูขนาดน็อตสำคัญครับ น็อตมันเกลียวเยอะแค่ไหนเราก็เติมลวดไปประมาณนั้นแหละครับ เอาให้ลึกๆเยอะๆกว่าก็ได้ครับ เดี๋ยวเราเจาะทีเดียวนะครับผม หายเกลี้ยงนะครับที่เราเชื่อมไปเนี่ย ตอนนี้ก็เริ่มเต็มแล้วนะครับ ให้นูนขึ้นมาอีกสักหน่อยนึงนะครับ เผื่อปาดทิ้งด้วยครับจะได้สวยๆ นี่ครับข้างๆเราเชื่อมได้ครับ เติมเข้าไปครับแล้วแต่เราเลย จะเอาตรงไหนบ้างนะครับ ถ้าเกิดว่าเชื่อมแล้วมันย้อยไฟแรงก็ ปรับไฟลงสักนิดนึงนะครับ นี่ครับเวลาเชื่อมแล้วมันจะตั้งคีบได้ครับสวยเลยนะครับ เชื่อมข้างโดยไม่ต้องที่พลิกแข้งไปมาเลยนะครับเพราะว่าเราตั้งศูนย์แข้งไว้แล้วเราจะต้อง ปาดตรงนี้เจาะตรงนี้นะครับเราก็ไม่ขยับเครื่องไม่ขยับแข้งนะครับ โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับการเชื่อมนะครับผมนี่ เชื่อมให้อยู่ก่อนครับ สวยไม่สวยค่อยว่ากันครับผม ก็10 กว่านาทีแล้วนะครับหลังจากทำการเชื่อมไป รออลูมิเนียมเซ็ตตัวสัก15 วินาทีนะครับ รอให้มันเย็นก่อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็ ระหว่างรอมันเย็นนะครับเราก็ เอาบอกดันโซ่นะครับวัดขนาดดูว่าโตเท่าไหร่นะครับหาดอกสว่านเท่านี้นะครับเจาะ ตัวนี้นะครับความโตนะครับ12 มิลนะครับหลังจากเรารออลูมิเนียม เซตตัวเรียบร้อยนะครับเกือบ1 นาทีนะครับผม เราก็ทำการเจาะได้เลยนะครับ เจาะตอนร้อนๆเนี่ยนะครับนิ่มๆเจาะง่ายครับ ตีดาบต้องตีดาบตอนร้อนครับผม ไปตีตอนเหล็กเย็นตีไม่เข้าครับ อันนี้ก็ ขออภัยครับใส่ผิด เอาสปอร์ตดิวใส่เฉยเลย เมื่อเรารู้ข้อมูลแล้วนะครับ ว่ารูกระบอกดันโซ่12 มิลนะครับ เราก็ใช้ดอก10 มิลนะครับเจาะเข้าไปก่อนนะครับ ดอก10 มิลก็จริงนะครับเจาะอลูมิเนียมเข้าไปกลายเป็น10 กว่าได้ครับเพราะอลูมิเนียมมันนิ่มนิ่มนะครับ มันอาจจะให้มันแถซ้ายหน่อยแถขวาหน่อยก็ได้นะครับมันก็ยังไม่เกินขนาดที่เราต้องการ ถ้าเรา12นำทีเดียวเลยเดี๋ยว game over ครับหลวมครับ นะครับ จัดเลยครับ ดอกมิลลิ่งคมๆนะครับผมนี่10 มิลนะครับ นำก่อน เบาที่สุดเท่าที่จะเบาได้เลยนะครับ กดแรงเดี๋ยวขยื่นศูนย์ที่ตั้งไว้ย้ายอ่ะใส่ไม่ได้อีกนะครับ ต้องเบามากครับมือเบามากครับ เจาะไปหล่อเย็นไปครับนี่ครับ อันนี้กันเศษติดดอกนะครับผม น้ำที่ฉีดนี่ก็ผสมน้ำมันเครื่องนะครับเขย่าเขย่าครับ เจาะให้ทะลุไปเลยนะครับที่เราเชื่อมไว้นะครับ ทะลุแล้วนะครับผมนี่ครับถ้าทะลุแล้วจะเป็นอย่างนี้ครับ มันจะโยกได้ครับโยกได้ครับทะลุหมดแล้ว ต่อไปครับ เอาของจริงใส่นะครับ ของจริงนะครับก็คือ12 มิลนะครับ ขนาดมันจะเท่ากับกระบอกดันโซ่เลยนะครับ เอา12 มิลใส่นะครับนำศูนย์ด้วย10 มิลนะครับ แล้วก็จะใช้ได้เลยนะครับ เราเชื่อมไว้แค่ปากมันครับ เชื่อมลงไปแค่ตรงปากทางมันครับแค่พอดีน็อตนะครับ ไม่ได้เชื่อมเข้าไปลึกมากนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ไม่ต้องกลัว ที่ว่า จะเสียหายเยอะนะครับ นี่ครับ นำเข้าไปครับเบาๆครับ เบาที่สุดช้าที่สุดได้ยิ่งดีครับ เพราะว่ามันจะได้ไม่เคลื่อนนะครับศูนย์ได้ไม่หายนะครับ อันนี้ไม่ work ครับเดี๋ยวขอเปลี่ยนดอกก่อนครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนดอกเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมหวานเมื่อกี้เยอะเลย เจาะจนเสียงหายครับ เรียบร้อยครับ ทีนี้ออกครับผม เอาดอกออกครับเอากระบอกดันโซ่ลองนะครับ ถ้าเข้าได้แล้วนะครับ ถ้าเข้าได้ลื่นนะครับทีนี้ปาดหน้าทำเกลียวสบายเลยครับผมขั้นตอนนี้สำคัญสุดนะครับ ก็คือลองกระบอกดันโซ่นี่แหละนะครับเนี่ยครับ เพราะว่ามันจะพอดีมากอย่างที่ผมบอกนะครับ นี่เห็นไหม พอดีจัดเลยนะครับ เนี่ยแน่นเลยนะครับแน่นปึ๊กเลย ก็เดี๋ยวเอาไปปัดเงาก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ เพราะว่าดอกมันนี่ พอดีไปนะครับ12 มิลเป๊ะเลยนะครับ นี่อันนี้ก็ถือว่า ยังตึงๆอยู่นะครับยังเข้าไม่ได้นะครับก็ต้องล้างเก็บซ้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับ อันนี้ก็12 มิลนะครับโอ้อันนี้ก็เข้าไม่ได้นะครับ แสดงว่าดอกสว่านกับผมมันเล็กไปนะครับ 11.9 แน่ๆเลยชัวร์ๆเลยนะครับ เดี๋ยวเก็บทีเดียวก็ได้แล้ว เดี๋ยวเก็บหน่อยครับ <coughs> นี่เรียบร้อย เก็บเรียบร้อยครับ บางทีเจาะไปทีเดียวมันอาจจะยังไม่ลื่นนะครับ ซ้ำถูๆขึ้นลงหน่อยนะครับ ให้มันเงานะครับ ปึ๊บนี่ครับโอเคนะครับเรียบร้อยนะครับ แน่นตึงเปี้ยเลยนะครับ แล้วก็ลื่นด้วยนะครับนี่ครับ ต่อไปก็ทำเกลียวได้นะครับยังอยู่ตำแหน่งเดิมนะครับ ในการทำเกลียวนะครับ เราก็ต้องรู้ว่าน็อตของมันนะครับ ประมาณกี่มิลนะครับเราก็ต้องมีน็อตไว้รองด้วยนะครับเดี๋ยวผมหาน็อตก่อนนะครับ อันนี้เราก็นะครับ วัดขนาดของน็อตนะครับแล้วก็ได้ตัวตามมาแล้วนะครับผม เราก็ทำการนะครับ ตาบเกลียวซะเลยนะครับ ตาบไปก่อนครับ อย่าเพิ่งขยับแท่นครับ เสียวครับขยับแล้วเดี๋ยว ไม่ตรงที่เดิมนะครับ ไม่มาตรฐาน 100% นะครับ งานอื่นนะครับควานคงควานแข้งอย่าเพิ่งมานะครับขอทำตรงนี้ให้เสร็จก่อนนะครับ ก็ หล่อลื่นหน่อยครับผม นี่นะครับ ก็จะทำการ ตาบเลยนะครับผม ปึ๊บ ง่ายๆนะครับ นี่ ง่ายๆครับ ใส่เข้าไปครับ แล้วก็หมุนครับ เอามือหมุนเลย อันนี้ตาบข้ามสายพันธุ์ครับ ก็คือรูนะครับ เจาะไว้นะครับ12 มิลนะครับ แต่ว่าเอา 13.9 ตาบเลยนะครับ นี่ครับ ความจริงต้องเจาะสัก 13.1 นะครับ 13.2 นะครับ แต่ว่ากลัวเกลียวไม่คมครับ ใส่ตาบไปนะครับ 13.9 นะครับ ตอนนี้นะครับ น็อตก็ไม่เต็ม 14 มิลดีนะครับ จะเป็นหุ่นด้วยนะครับน็อต ก็ ใส่ตาไป 14 มิลนะครับ เจาะรูไว้ 12 มิลนะครับผม มิลกว่าเลยเกลียวตัวนี้นะครับ เพราะว่าเกลียวมันค่อนข้างจะแหลมคมแล้วก็ลึกนะครับผม ก็เดี๋ยวดูกันครับ ว่าเสร็จออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะครับ ใส่ได้ไหมนะครับ ใช้ได้หรือเปล่า นะครับ ดูกันมา 20 กว่านาทีแล้วนะครับ ใครมีเครื่องตอนนี้น่าจะทำได้แล้วครับทำเป็นแล้ว เพราะว่าเบิกแข้งใหม่ก็หลายบาทอยู่นะครับ อันนี้ซ่อมหลักร้อยเองนะครับ ไม่กี่ร้อยบาทนะครับผม เชื่อมพอกทำเกลียวครับ แถมน็อตให้ด้วย นี่ก็เสร็จแล้วนะครับ หมุนออกนะครับ ขาเข้าใช้ประแจขันขาออกใช้มือหมุนนะครับ ลื่นๆ นะครับ เสร็จแล้วนะครับ จะเห็นเกลียวนะครับ คมสวยครับ คมสวยเลยนะครับ แต่ว่าอันนั้นยังไม่ใช่ประเด็นครับ ประเด็นก็คือเสร็จแล้วนะครับน็อตมันใส่ได้หรือเปล่านะครับ ไม่ใช่ตาบดีนะครับน็อตเข้าไม่ได้ฮะน็อตหลวมก็ไม่มีประโยชน์นะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วนะครับ เอาน็อตลองดูครับ นะครับ ว่าขันเข้าลื่นไหมครับ นี่ครับ อันนี้นะครับ ขันนะครับ นี่ครับ ตึงเลยนะครับ ตึงๆนะครับ ก็ยังไม่เอานะครับ ล้างอีกหนึ่งรอบนะครับ ตาบแล้วนะครับ ต้องล้างอีกนะครับ เหมือนเมื่อกี้ครับที่เราเจาะไปครั้งแรกนะครับ ขนาดมันยังไม่ได้หรอกครับ ต้องมีการล้างนะครับ อีกหนึ่งครั้งนะครับ ซ้ำนะครับ นี่ครับ ซ้ำทีนี้ลื่นเลยนะครับ ลื่นแบบนี้นะครับ ก็ ดีอะครับ เกลียวก็ลื่นนะครับ นี่ครับ ลื่นเลยเห็นไหม เป็นการออกกำลังกายไปในตัวครับ ได้กล้ามด้วย เสร็จแล้วนะครับ เอาจริงแล้วครับรอบนี้นะครับล้างเกลียวไปแล้วนะครับเอาลมเป่าด้วย ที่สำคัญน็อตลูกค้าเป็นน็อตเก่านะครับใช้มาแล้วนะครับเยินมาเลยนะครับไม่รู้ว่าเกลียวใช้ได้หรือเปล่านะครับแต่ล้างเกลียวแล้วนะครับนี่ครับ นี่ครับโอ้โหล้างไปทีเดียวครับนี่ครับลื่นเลย โอเคนี่ครับ น็อตแน่นนะครับไม่มีสั่นไม่มีโยก ไม่มีคอนนะครับ น็อตใส่เข้าไปแน่นนะครับเห็นไหมครับอันนี้ก็ล็อกแน่นๆถอดได้อีกหลายทีเลยนะครับผม รูดอีกก็มาทำอีกครับ <laughs> ต่อไปนะครับเราก็จะปาดเก็บตรงนี้แล้วนะครับผมให้ได้ตำแหน่งเดิมของเขา วิธีก็นะครับ ใส่ดอกกัดลงไปเลย10 มิลก็ได้ครับทีนี้เราจะเลื่อนแท่นได้แล้ว เราจะโยกแท่นได้นะครับ ทางไหนก็ได้เพราะว่าเราได้ตำแหน่งแล้วนะครับผมเจาะแล้วทำเกลียวแล้วครับสบายแล้วครับทีนี้ ต่อไปก็เก็บงานนะครับอย่างเดียวครับนี่ครับ มันจะมีขอบเดิมสันเดิมอยู่นะครับก็ทำเท่าเดิมมันนะครับ ผมก็จะเดินโค้งเลยนะครับผม เก็บงานทีเดียวเลยครับเสร็จเลย เดินมันไถนาครับ ใครเคยไถนาบ้างครับ เดินจากโค้งใหญ่เข้ามาโค้งน้อยนะครับ ตีโค้งกว้างเข้ามาโค้งเล็กนะครับเหมือนไถนานะครับ ก็ วนสองรอบก็ใช้ได้ครับ เมื่อก่อนไถนาครับลำบากสุดครับไม่มีอะไรลำบากกว่าทำนาครับ อันนี้ก็เก็บข้างนะครับ ปาดข้างครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เป็นไงบ้างครับ สวยเลยนะครับ ดูครับ เกลียวนะครับยังอยู่ดีหรือเปล่านะครับ ก็เอาน็อตใส่ดูครับ นี่ครับ เกลียวก็ยังใช้ได้ครับยังอยู่ดีครับ นี่ไม่มีผลอะไรครับ เสร็จแล้วนะครับ เชื่อมพอกทำเกลียวนะครับกระบอกดันโซ่นะครับ เกือบครึ่งชั่วโมงนะครับ เกลียวก็สวยนะครับเห็นไหม กระบอกดันโซ่นะครับเดี๋ยวก่อนไปไหนละตัวสำคัญเลย บอกดันโซ่นะครับนี่ครับ ฟึบเข้าไปนะครับ ปิดน็อตครับ อันนี้จะให้ความพอดีมากนะครับนี่ครับไม่มีโยกไม่มีสั่นไม่มีคอนเลย โอเคครับสนใจก็ส่งมาทำได้นะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ